สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ เหรียญดีๆเหรียญเก่าๆเหรียญหายากใครมีก็เอาออกมาโชว์กันนะครับผมก็พอมีอยู่บ้างนะครับก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ผมมีผมเลยเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็สามารถติดต่อมาได้ครับผมยินดีนะครับ ที่จะพูดคุยนะครับผมติดต่อมาได้ครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญหายากนะฮะอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับผมเหรียญคมสวยนะครับเป็นหรือเหรียญสมเด็จย่านั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเหรียญหายากอยู่นะครับก็ใคร อยากจะได้เก็บสะสมก็ติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างเหรียญตรงนี้ก็จะเป็นลายครับผมเป็นลาย ดอกไม้นะครับก็จะสวยครับดูสวยนะครับดูคมและสวยนะฮะ เป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับด้านหลังนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะพลิกกลับมาแบบนี้จะกลับด้านลงนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ ด้านหลังวันคล้ายวัน โทษทีครับ ด้านหลังนะครับ100 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาท21 20 หรือ 21นะครับผมตุลาคม2543นะครับประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับสวยๆคมๆ ต้องส่วนขอบเหรียญนะฮะเนี่ยนะฮะขอบเหรียญก็จะเป็นลายคล้ายๆกับเหรียญ10 บาทสมัยปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับคล้ายๆกันนะครับ ใครยังไม่มีใครอยากจะเก็บสะสมก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ครับผมมีเยอะครับ ครับไม่ได้รับซื้อนะครับก็แต่ถ้าใครอยากจะซื้อผมติดต่อมาได้เลยครับ <laughs> คือผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญโชว์ไปนะฮะแล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่ารับซื้อจริงหรือเปล่าคือผมเองนะครับ คือผมเองนะผมไม่ได้รับซื้อนะครับในคลิปผมก็บอกชัดเจนว่าผมไม่ได้รับซื้อ ส่วนคลิปไหนเขารับซื้อก็ไปถามขายให้เขาครับผมเองก็ขายเหมือนกันครับถ้าใครอยากจะซื้อก็ติดต่อผมมาได้ครับ <laughs> ยินดีครับผมยินดีที่จะขายให้ครับ 0868892856 โทรมาได้เลยครับเป็นเบอร์โทรผมเองนะครับเป็นเหรียญสมเด็จย่านะครับวันคล้ายวันพระราชสมภพ100 ปีนะครับเหรียญนี้21 ตุลาคม 2543 ประเทศไทยเป็นเหรียญ10 บาทนั่นเองนะครับ ลายสวยๆคมๆนะฮะเนี่ยนะ น่าเก็บสะสมครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ น่าจะพอน่าจะหามีน่าจะหาติดไว้บ้างครับเอาไว้สะสมเอาไว้ดูครับผม ครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับประเทศไทยเรานะฮะที่จริงเหรียญ10 บาทนี่ก็มีเยอะหลากหลายมากมายเลยนะฮะเรื่องเหรียญ10เนี่ยนะครับเหรียญ10 บ้างเหรียญ5บ้าง เหรียญ1 บาทบ้าง เหรียญ1 บาทปี 17อย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีพวกเกี่ยวกับยอดมงกุฎนะครับที่ไปตรงกับตัวยอยักษ์อย่างเงี้ยซึ่งเป็นเหรียญที่เขาทำออกมาเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นของมีน้อยมากนะครับในเหรียญที่เขาซื้อนะครับ คนเราส่วนใหญ่ก็คิดว่าเป็นเหรียญ1 บาทธรรมดาที่มีกันทั่วไปจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตรงนั้นต้องเป็นเหรียญที่ระลึกที่เขามีจำนวนผลิตไม่เยอะนะครับตรงนั้นนะซึ่งจะมีไม่กี่คนซึ่งเขาจะ แจกกันเป็นเหรียญที่ระลึกในงานสำคัญกับบุคคลสำคัญเท่านั้นนะครับ ที่เขารับซื้อกันนะครับเพราะว่าของไม่มีเลยก็ว่าได้นะมีน้อยมากนะครับตรงนั้นนะ ครับผมก็มานำเหรียญสวยๆให้ทุกคนได้รับชมกันครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ